งาม หอมมันใหญ่สิครับ เบิ่งครับ โอ้โห สะออนนำ สะออน สะออน ดอกงามมาดิ กลิ่นหอมแฮงครับ ว้าว
ฝนตกแฮงเฮ็ดให้น้ำในห้วยสำราญขึ้นครับ เบิ่งติล่ะ สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พ้อกับพยงอะลางสะออนนะครับ มื้อนี้เราจะพาเข้าป่าหาเห็ด มาลุ้นเบิ่งว่ามื้อนี้สิหมานบ่ ไป
ครับ เปิดประเดิมเลยเห็ดละโงกครับ เห็ดละโงกเหลือง พอได้เก็บอยู่เนาะ กับดอกงามๆ เลย ดอกหนึ่งครับ กัดอยู่ในต้นไม้ดังกุดกัดกุดกัดอยู่ครับนี่ <laughs> หนอนนะครับ สวยงามแฮงครับพี่น้อง โอ้โห เบิ่ง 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 โอ้โห ดอกงามมาดิ กลิ่นหอมแฮงครับ ว้าว มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง เก็บนำกันครับ มา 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 ทางนี้ก็มีเนาะ ทางนี้ก็มีครับนี่ ดอกตูม ดอกตูมๆ เลยครับ นี่ โอ้โห สวยงามครับ โอ้ กลิ่นหอมแฮงครับ หมานๆ ครับ นี่ หากันต่อ หากันต่อ ท่านเนี่ยอาจจะเป็นเขาเขี่ยนะครับ
อันนี้เห็ดหยังน้อ เห็ดขี้กะโรยครับ เห็ดโรย โอ้ บ่แม่นเห็ดเบื่อตัวครับนี่ เบิ่งดีๆ ครับ เห็นบ่ นี่ เห็ดเบื่อครับ บ่แม่นเห็ดขี้กะโรย ครับ นี่คือเห็ดเบื่อครับ ที่ดอกคล้ายๆ กับเห็ดขี้กะโรยครับ บางทีที่เป็นข่าวที่ว่ากินแล้วก็ตายกันน่าจะประมาณนี้มั้ง เข้าใจผิดกันนะครับ น่าจะเป็นไข่ละโงก ถ้าเฮาบ่แน่ใจให้ผ่าเบิ่งครับ ว่าเป็นเห็ดอิหยัง บ่แม่นเป็นไข่เลย อาจจะเป็นเห็ดละงากนี่ครับ ไข่เห็ดละโงกครับ เห็นบ่ครับ เป็นเห็ดละโงกขาว กินได้ครับจั่งซี้ หลังจากเฮาผ่าให้ดมเบิ่งครับ เห็ดละโงกมันจะมีกลิ่นหอมเฉพาะตัวนะครับ นะ อันนี้คือมีกลิ่นหอมนะครับ เป็นเห็ดละโงกขาวครับ บางเทื่อเห็ดละโงกที่บ่มีกลิ่นก็มีนะครับ ผมไปเก็บเห็ดอยู่บุณฑริก เห็ดที่ออกมาแซมกับเห็ดละโงกคือเห็ดละงากนะครับ ซึ่งไข่คล้ายๆ กันเลย หรือว่าจะเป็นเห็ดละโงกหินก็มีนะครับ เห็ดละงากนี่เบิ่งตรงนั้นหนาครับ มันจะบ่เต็มนะครับ มันจะสปอร์ดอกมันสิบ่ใหญ่นะครับ เห็ดละงาก สปอร์ดอกสินิดเดียวครับ ด้านบน แต่ด้านล่างนี่สิตันนะครับ เนื้อหยาบๆ บีบแล้วแข็ง สิบ่นุ่มคือเห็ดละโงกครับ เห็ดละงากที่ผมไปเก็บมานะครับ หอมแม่นบ่นี่ อันนี้กินได้ครับ ไป เป็นการสังเกตเห็ดละโงกเบื้องต้นนะครับนี่ นี่ก็บ่แม่นเห็ดกินครับ เห็นบ่ครับ เป็นเห็ดเบื่อครับ นี่ก็แม่นครับ เห็นบ่ คุณผู้ชมสิฮู้ได้จั่งใดว่าเห็ดเบื่อหรือว่าเห็ดกินได้นะครับ ตามหลักปกติบ่าวยงจะเก็บเฉพาะเห็ดที่เคยเก็บนะครับ ที่ผู้เฒ่าพาเก็บมาแต่โบราณ อันนี้เห็ดที่บ่เคยกินก็จะบ่เก็บนะครับ ดอกหนึ่งตั้งหนาครับ เห็ดเบื่อครับ สองดอกนี่เป็นเห็ดที่กินได้ครับ บ้านผมเอิ้นว่าเห็ดลิ้นหมานะครับ กินได้ มีรสชาติขม ขมแฮง ด้านหน้าเห็ดเผิ้งดอกบักใหญ่เลยครับ เห็ดเผิ้งเหลืองครับ ดอกใหญ่ๆ มากเลย เห็ดปวก พู้น เห็ดปวกครับด้านหน้า บ้านผมเอิ้นว่าเห็ดปวกขาโป่งครับ ขาเห็ดปวกชนิดจะบ่เลิกนะครับ ตื้นๆ นะครับ อยู่ตื้นๆ แต่แกงแซ่บ เป็นฮอยของเขาเก็บไปแล้ว มีคนมาเก็บไปแล้วครับ แต่เมื่อคืนเขามาไต่ ดอกประมาณนี้ ดอกหนึ่งครับ แกงอร่อยนะจ๊ะ ดอกหนึ่ง อันนี้คือว่าเห็ดเผิ้งกะเบ้าครับนี่ กินได้แซ่บ อันนี้เห็ดขาวดิน เห็ดข้าวแป้ง โอ้ เฒ่าแล้ว ครับ บางส่วนก็ได้ อันนี้คือว่าบักกวกครับ คล้ายบักมังคุด จะไปเบิ่งเนาะ เป็นผลไม้ที่กินได้ครับ เห็นปะ ด้านในจะเหมือนมังคุดนะครับ รสชาติหวานคือกัน แต่ว่ากินแล้วแข้วเหลืองครับ ฟันจะเหลือง บักกวก นี่ขี้โรยดอกหนึ่งครับ โอ้ บ่แม่นครับ ให้เบิ่งขาครับ สังเกตขาครับ นี่เห็นบ่ ขาจั่งซี้คือบ่แม่นขาเห็ดขี้กินได้นะครับ บ่แม่นเห็ดขี้โรยนะครับ ขาเห็ดขี้โรยจะคล้ายๆกับเห็ดละโงกครับ อันนี้บ่แม่นครับ เห็นบ่ เห็ดเบื่อนะครับ คือกันแฮงนี่ครับ เบิ่ง สังเกตขาแล้วก็ช่วงนี้ครับ มีกลิ่นบ่ครับ เดี๋ยวจะขูดนะครับ กลิ่นเหม็นเขียวครับ เหม็นเขียว กินบ่ได้ สองดอกครับด้านหน้า งามๆเลย เห็ดโพนหรือเห็ดเขาไข่ครับ หอม เห็ดเผิ้งสองดอกครับ เห็ดเผิ้งกะเบ้า กินได้ครับ อร่อย นี่เป็นเห็ดขาวดินหรือว่าเห็ดข้าวแป้งครับ เห็ดชนิดนี้สามารถนำไปประกอบอาหารได้หลายอย่างครับ บ่ว่าจะเป็นชุบแป้งทอดเนาะ นึ่ง จิ้มแจ่ว หรือว่าแกงนะครับ รสชาติของเขานี่จะจืดนะครับ จืดๆ ผู้เฒ่าจะมักเอาไปผัดนะครับ ผัดน้ำมันหอยแซ่บ เห็ดชนิดนี้ แต่มันติดตรงเดียวคือมันเปราะ <laughs> ค่อนข้างเปราะและบางและหักง่ายนะครับ แตกง่าย เขาเลยบ่นิยมเก็บกันนะครับ ได้เก็บเห็ดหลากหลายให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ ด้านหน้านี่คือเห็ดเบื่อครับ เบิ่งสีสันของดอกครับ เป็นลายจุดจั่งซี้ อันตรายครับ กระสวยอวกาศอีสานครับ ตกฮอดพี้เลย <laughs> นี่ก็เห็ดเบื่อครับ เห็นบ่ครับ ลักษณะดอก เฮาอยู่ตรงส่วนใดน้อของป่าครับ <laughs> ไป หาไปด้านหน้าพุ้นครับ โอ้โห เห็ดดอกนี่ครับ <laughs> ใหญ่มาก โอ้โห เห็ดผึ้งบ้านเฮาครับ นี่ ดอกใหญ่แฮงครับ นี่คือลักษณะดอกครับ กินได้ครับ เห็ดชนิดนี้ โอ้ จัดขาแยกดอก อันนี้คือเห็ดปวกน้อย เห็ดปวกขี้ไก่หรือว่าเห็ดข้าวตอกครับ เริ่มเฒ่าแล้ว กว่าจะได้แต่ละดอกครับ ส่วนนี้ หายากเติบคือกัน ดอกประมาณนี้ เก็บเห็ดขาวดินครับตอนนี้ โอ้ หลายออกหลายแฮง ดอกเฒ่า ปลาหาวน้ำครับเบิ่ง น้ำห้วยขึ้นเร็วแฮงปีนี้ แนมมาใกล้ๆ นึกว่าได้เห็ดระโงกเหลืองครับ บ่แม่น นี่คือเห็ดเบื่อ ออกเต็มโพนเลย พุ้นครับ มาแล้ว มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้ว เห็นไหมพี่น้อง ดอกงามๆ เลยครับ เห็ดโพน อีกดอกหนึ่ง อุ้ย ส่ำนี้สุดยอดเลย ครับ ครับ ดอกตูมๆ ครับ ชึบ เห็ดขี้เถ้าครับ ออกในต้นไม้จังซี่เลย อันนี้เห็ดเผิ้งหวายครับ ประมาณนี้ กำลังออกใหม่ครับ เห็ดเผิ้งขาลายครับ นี่ ดอกเห็ดเผิ้งหวายบ้านเฮาครับ ดอกงามเลยครับ อันนี้ไข่เห็ดละโงกครับ เห็นปะ ได้ยินเสียงยุงบ่ครับ ยุงหลายแฮงแหม มีแต่ยุง ดอกประมาณนี้ครับ งาม ไข่เห็ดละโงก อันนี้ก็เห็ดหลังอ่อนครับ สองดอก ออกจังซี่เนาะ ดอกนี้งามไหมครับ นี่ครับ โอ้ เสียงดังฉับๆ เลยครับ หอมแฮง สองดอกงามๆ ครับ นี่ ดอกงามอีหลีเนาะ สะออนกันเลยครับ ออกอยู่เทิงๆ โพน ต้องค่อยๆ ส่องครับ ไปเร็วบ่ได้ อู้ ดอกนี้งามแฮง เห็ดเผิ้งตองครับ เห็ดเผิ้งตองแดงบ้านเฮา คือจั่งมีน้อยเนาะ ครับ นี่บ้านผมเอิ้นว่าเห็ดหยังโง่พี่น้อง บ่แม่นเห็ดหาดเด้อครับ อันนี้คือเห็ดข่าครับ กินแล้วรสชาติสิคือข่าสดนะครับ เวลาเฮากัดเบิ่งนะครับ สามารถกินได้ แต่ว่าแถวบ้านบ่นิยมกินนะครับ วิธีเฮ็ดกินก็คือเอาไปนึ่งนะครับ นึ่งจิ้มแจ่วอย่างเดียวครับ แกงบ่ได้ครับ เห็ดแบบนี้ กินได้ ว้าว เห็ดกอแดงใหญ่ครับ ดอกงามๆ เลย พุ้นดอกหนึ่งกันปานไหนเห็นบ่ งามแฮงดอกนี่ เห็นบ่ครับ โอ้โห งดงามมากเลยดอกนี้ครับ โอ้โห พี่น้อง งามๆ เลย หมานๆ ครับ หากันต่อครับ เอามาอย่างดีเลย เห็นบ่ ดอกงามแฮงครับ เอา พี่น้องเก็บ เก็บยังครับ โอเค ดอกงามดี เบิ่งครับว่าพ้ออิหยังครับพี่น้อง ว้าว เห็ดปวกครับ มีแต่ดอกงามเลย มา มา เก็บกันครับ เห็ดปวกครับ กำลังออกใหม่ดอกหนึ่งนะ โอ้โห ขาสุดยอดเลย ปวกเร่งสร้างรังครับ เพราะว่าปีนี้บ่แน่อาจน้ำจะท่วมครับ หม่องละดอก ถือกันไปครับ โอ้ พี่น้อง ผมบ่คิดว่าจะมาพ้อจั่งซี้ครับ เห็นบ่ เต็มเลย โอ้ งามแฮง มีแต่หมู่งามๆ ครับ สุดยอดแฮงครับ เบิ่งๆ พี่น้อง มา มา เก็บนำกันเด้อครับ มา สวยงามแฮงครับ งามของมันใหญ่สิครับ เบิ่งครับ โอ้โห สะออนนำเลย สะออน สะออน โอ้ย อะไรจะหมานอย่างนี้ครับ ดอกงามๆ มา มา เบิ่งใกล้ๆ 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 มานี่ มานี่ เข้ามาใกล้ๆ เร็วๆ นะครับ งามๆ บ่คิดบ่ฝันว่าสิมาพ้อจั่งซี้ สะออนคัก ยอด สุดยอดแฮง ประทับใจอีหลีครับมื้อนี้ ผลงานเฮาสุดยอดแฮง บ่คิดว่าสิออกจั่งซี้ครับ เฮ้ย เดี๋ยวมาเบิ่งได้ เบิ่งครับ ได้เบิ่ง เห็ดเฮา มีสามดอก สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ดอกครับ นี่ หมานๆ ครับ หมานๆ สุดยอดเลยครับ สุดยอดเลย อ้าย หอมอีหลี หอมแฮง พยายามความตั้งใจของเฮาครับ เฮ็ดให้พ้อสิ่งดีๆ ถ้าคิดดีทำดีครับ ปรารถนาดี ก็จะพ้อแต่สิ่งดีๆ จั่งซี้ครับ ไป หากันต่อครับ หมานๆ เห็ดเผิ้งหวายกำลังออกใหม่ครับ เห็นปะ ดอกงามๆ เลย เห็ดละโงกขาวดอกหนึ่งครับ นี่คือเห็ดละโงกขาวครับ ก่อนหน้านี้ที่เบิ่งพาเก็บเป็นบ่ เบิ่งที่ขามันครับ มันสิดอกคือกันอยู่กับเห็ดละโงกขาว แต่ขาบ่คือกันเห็นบ่ครับ นี่คือเปาะนะครับ ส่วนท้าย ความแตกต่าง ดอกงามมากเลยครับ เห็ดเผิ้งเฮา เห็ดปวก พอแล้วครับ เห็ดปวก โอเค แมงเจาะขาหมด เห็นบ่ครับ มันจะมีแมงเจาะขาครับ เห็ดปวกชนิดนี้ เนี่ย งามๆ เลย เหลือเด่นเขาดอกหนึ่ง ดอกงามอยู่ ประมาณนี้นะครับ อุ้ย มีแต่ดอกงาม ดอกตูมครับน้อยๆ ปิดไว้ เห็ดหลังอ่อนครับ แกงแซ่บส่ำๆ กับเห็ดหลังแหล่ครับ มันจะเหนียวนะครับ เนื้อจะเหนียว ผมบ่แน่ใจว่าเห็ดจั่งซี้บ่ได้พากันเก็บไปกินกันครับ แล้วตายนะครับนี่ ที่ออกเป็นขาวนะครับ เหมือนเห็ดขี้เถ้านะครับ แต่บ่แม่นนะครับ เห็ดเบื่อนะครับ มองมาใกล้ๆ นี่ก็จะเห็ดเบื่อครับ นี่นะ ดอกหนึ่งครับ ดอกตูมงามมาเลย นี่สองดอกครับ ดอกงามๆ สิ ปิ้งหอมๆ เลือกเอาครับ ชาวบ้านย่างผ่านไปเห็นบ่ครับ ส่ำหนึ่งบ่พ้อง่ายๆ เด้เห็ด เบิ่ง ออกจั่งซี้ครับ หอมหอม เห็ดจั่งซี้ครับ เป็นไงพี่น้อง ม่วนบ่ครับมื้อนี้ครับ บ่าวยงพาเข้าป่าหาเห็ดมื้อนี้ เก็บเห็ดกันฟินๆ เลยนะครับ มื้อนี้เราเก็บกันอยู่ป่าบ้านอะลางนะครับเนาะ ก็ถือว่าเป็นอีกคลิปหนึ่งดีๆ นะครับ ที่หามาฝากในมื้อนี้ กับช็อตพิเศษนะครับ เห็ดละโงกหมู่ใหญ่ๆ โอ้ย สะออนคัก คันผู้ใดเบิ่งนี่ครับเนาะ ฟินอีหลีครับ มีดอกงามๆ นะครับ คันแม่นว่าคลิปนี้ลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวยงนำแน่เด้อครับเด้อ ไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ หมานๆ ครับ นี่เกือบเต็มตาครับ ถือว่ากะต่าใหญ่เติบเลยครับ เห็ดปวก เห็ดละโงกหลากหลาย เห็ดแดงกอ ไป พอแล้ว ฝนสิตกแล้ว